ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ นำทีมทำความสะอาดสนามกีฬาและตลาดนัด การเคหะชุมชนสมุทรปราการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ พร้อมด้วยสท.ถนอมศรีทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้ช่วยสุภาพรอดพงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ นำทีมกลุ่มจิตอาสา 904 กลุ่มคนรักหมู่ 6 กลุ่มอสม.และคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะที่ปรึกษา ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน การเคหะชุมชนสมุทรปราการ ทำความสะอาดจัดเก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ รอบสนามกีฬา และทำความสะอาดล้างสิ่งสกปรกบริเวณสนามฟุตซอล ลานอเนกประสงค์พื้นผิวถนน และบริเวณตลาดนัด การเคหะชุมชนสมุทรปราการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีสจ.สมทวินภูลเกต สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ นำทีมกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.สมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรม ด้านผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ได้กล่าว สำหรับการจัดกิจกรรมทำความสะอาดในวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากสจ.สมทวินภูลเกต สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ และนายวรพรอัศวเหม อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู จัดส่งรถน้ำมาล้างสิ่งสกปรกบริเวณตลาดและสนามกีฬา รวมทั้งรถขยะและเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบางปู โดยการประสานงานของสท.ถนอมศรีทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู โดยพวกเราส่งกำลังใจให้ทุกคนสู้โควิด -19 ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่มาช่วยกันทำความสะอาดเพื่ออยากเห็นสถานที่แห่งนี้สะอาดสะอ้านปราศจากเชื้อที่หมักหมม วันนี้ประเทศชาติมีปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยหมู่บ้านของเราเราก็พยายามป้องกันเฝ้าระวังและคัดกรองตรงจุดกลุ่มเสี่ยงต่างๆ โดยทำมาตลอดอย่างต่อเนื่อง
เลือกตั้งแกก็ไปแล้ว
ครับก็วันนี้ก็ได้ รับการสนับสนุนจาก ท่านสจ.สมทวิน ภูลเกตนะครับแล้วก็ท่านวรพรอัศวเหมนำรถน้ำนะครับมาล้างตลาดมาล้างสนามกีฬาแล้วก็ได้ รถขยะนะครับจัดเก็บเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบางปูนะครับโดยการประสานงานของท่านสท.ถนอมศรีทองเหลือนะครับ ก็ พวกเรานะครับ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดนัดนะครับ ก็มารวมกลุ่มช่วยกันหมดนะครับ เพื่อเห็นสถานที่แห่งนี้นะครับ ให้สะอาดสะอ้านนะครับ ปราศจากเชื้อที่จะ หมักหมมนะครับ วันนี้ประเทศชาติมีปัญหาในเรื่องของโรค โควิด -19 นะครับ หมู่บ้านของเราเอง เราก็พยายามป้องกันมีการคัดกรองตรงจุดกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่พวกเรานัดหมายกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน